อืมกินนี่เพิ่นใส่แผ่นเดียวโอ้ยหาเดียวเบิ่งเฮาหลุดเสียว <laughs> ห้าคน
แปดคนยังแต่ห้า
แปดคน โอ้กายหันเพิ่นไป
ไปเฮียนเบิด
ไปเฮียนเบิด
ลูกชายจักคน
ลูกชายจักคน
ใช่สาม
ลูกชายสาม
ชายสามหญิงสองที่ยังนี่
แม่นำกันแล้วแม่กับลูกเขาไปขี่ซ้อนกันมา
ซ้อนกัน
มาแต่เอาลูกโรงเรียน
ผมมาแต่หับลูกเลยรถใหญ่ตาม
รถจักร
รถจักรตามกัน
ไปผ่าตัดนี่
เอ้าน้าสาวมาแต่ไสอะน่ะ
น้องเมียแหละ
น้องเมีย
แม่
บุญโฮมในเราน่ะ
เอ้า
มาแล้วยังว่าคุ้มกันอยู่เดี๋ยวนี้เมียก็เผาเหล้าอยู่หั่น
น้าสาวอายุจักปีแล้วน่ะ
สี่สิบปลาย
สี่สิบปลายแล้วเราเป็นหยังจึงมาผ่าตัด
เป็นมะเร็งหมดนั่นเนื้องอกมดลูก
เนาะ
พ่อก็ยังอยู่น้ำมันพุ่น
ฮะ
เอา
เฮ็ดผู้สาว
ทากระแป้งน้ำเจ้า
ป้าเฮ็ดผู้สาวแล้วอ่ะพุ่นลงไปอยู่เชียดผู้สาว
เฮ็ดผู้เจ้าเฮ็ดแต่มื้อเช้า
อยากได้ผัวได้เฮ็ดผู้สาว
โอ้ยไปยังไงเฮ็ดชื่อได้ลูกเอ้ยตีเลย
เสียวเราพี่น้องเลยใช่ว่าเฮ็ดผู้สาวถ้าชอบแดงบ่
เออก็ชอบแดงเลยก็ยากละ
อืม
น้อยแม่น้อยพอ
อืม
โอ้พ่อคนน้อย
มีพ่อเฒ่าที่ว่าน้องเพิ่นเพิ่นมักแม่โตนี่
ไม่เท่าอันไหน
<laughs> พ่อเฒ่านี่พ่อเฒ่าตัวที่ว่าเพื่อนน้องเพิ่นปะเมียเพิ่นเด้
ว่าเมียเหิง
พออยู่สนุกแล้วเจ้ายังหาความสุขมาให้ข้อยอีกบ่ล่ะบ่
เปิดภาพมาอีกวันนี้อ๋อเผลอบ่ได้เลยเนาะโอ้เผลอวันนี้แกะเสย
โอ้ย
เป็นจังไดเป็นจังไดยังบ่อ่อนยังบ่แข็ง
บ่หัวตะปูก็ออกมาเลย
โอ้เล็กตะบูก็เอาได้จังดวดเอาโอ้เผลอแป๊บเดียวเอ้ยทางก่อสร้างเฮาก็ขึ้นชีแล้วเนี่ยพูอืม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 มาพัดเล็กตะปานตะปู
แข็งแน่
อืมใช่แล้วแต่เศร้าโหอ่ะกราบทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนพอกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยตะเวนค่อยค่ำลงแรงแล้ววันนี้อ่าอัปเดตให้เบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนพอกันคือเก่ากับสองแม่บุญมาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจทางเฮือนน้องน้ำฝนก็อ่าก็ห้องก้อนเนี่ยมื้ออื่นนี่ก็แม่นได้อ่าเทคานไปนำเฮ็ดไปนำอืม โอ้เบาสีก็ I love you ตลอด อากาศหนาวนี่ข่อยหย่ำหมากไข้แน่เบาสีเอ้ย
ไอ้ต้องยำมา
แม่นหย่ำหมากรถสีไข้แน่
เมามากอยู่สิ
<laughs> เออบ่เมาได้ นี่ทางสร้างเฮาก็แกะละเด้อฝนเด้อเห็นบ่พี่ เตือนค่อยค่ำได้อีกชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เบิ่งกันเด้อ เออเด้ย สามโมงเอ่อ สามนาทีตอนนี้
ได้เนาะ
ใช่แล้วเบิดอยู่ดอก
ไวแท้นายก
ชุกตะเว้นขึ้นเด้เนาะ บัด ขึ้นแล้วมัน สุกตะเว้นขึ้น บัดยามแรงมันนานค่ำยามฮ้อนนะเนาะ บัดยามหนาวนี่ค่ำไว้นอนแจ้ง
เจ็ดโมงยังบ่ได้มืด
เนี่ย
หกโมงละมืดแหละ
มาแรกนี่ อย่าลักเขามานอนได้มันหนาว <laughs> สร้างนี่นอนได้เจ้านี่นอนบ่ได้เจ้าเพื่อนสร้างไว้ตอนนี้ท่านได้เป็นเพื่อนเจ้าอยู่ ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนสร้างตอนนี้ อืม อืมตอนนี้ยังเป็นเพื่อนสร้างอยู่ สร้างเพิ่นได้ท่านได้ให้ชุมเจ้ามันท่านได้นั่นบันไดเพิ่นแกะเอาไม้ ไป ย่างไปเบิ่งทางพี่ก่อนบัด ระวังเตะเล็กได้เลย อากาศหนาวเริ่มช่วงบ่ายๆบางหนึ่งนี่บัดอากาศร้อนแน่ บัดช่วงตะเว้นต่ำลงบัด เริ่มเย็นๆอีกละ อืมกินนี่เพิ่นใส่แผ่นเดียวโอ้ยหาเดียวเบิ่งเฮาหลุดเสียว <laughs>
มันอึดนี่เหรอ
แม่น เพิ่นสิก่อขึ้นสุด อื่นก็แม่นคานเทคานทับ งามบ่ฝน
โดย
หึ บ่ได้มีหม่องติบ่
บ่
ใช่ก่อมีตู้นี่
ตีดีกว่าที
เออตินี่กว่า <laughs> บ่ติบ่
บ่
บ่ติเลย
โดย
ถ้าที่
เอ้าเจ้ากับบ่ตู้เจ้าคือเฮ็ดงามแท้ว่าสิ <laughs>
ถ้าที่บ่ที่จะเถอะ
อืมถ้าติบ่ติเทื่อบ่สร้างมา โอ้ อืม อีกชั่วโมงหนึงตู้เอ้ย
อืม พอดีพอดี เบิดปูน
พอดีเบิดปูน
ปูนยี่ขี้เทได้
โอ้พี่เทคานไว้อีกโอ้บ่ได้ยอมใดผู้ตู้เฮาค่ะ จวดจวดอย่างเดียว ผู้ตู้ปัจจุบันนี่น่ะอยู่สองเฒ่าบ่อยู่เฮือนน่ะ
อยู่กับหลานกับลูก
อยู่กับหลานกับลูกอืมอันอันผู้อันที่ว่าไฟอันใหม่เฮือนเราเด้เราอยู่เฮือนต่างหากบ่
ใช่อยู่ต่างหาก
โอ้เจ้าได้อยู่กับหลานน้อยบ่หรือว่าแนวใด
ลูกของลูกชาย
โอ้อยู่กับลูกของลูกชาย
แม่
เพิ่นใหญ่แล้ว
เอาผัวแล้ว
โอ้แล้วอยู่กับหลานอืมมีจักคนลูกเจ้าตุบ่เคยถามจักเทื่อ
ห้าคน
ห้าคน
แปดคนยังแต่ห้า
แปดคน โอ้กายหันเพิ่นไป
ไปเฮียนเบิด
ไปเฮียนเบิด
ลูกชายจะคน
ลูกชายจักคน
ใช่สาม
ลูกชายสาม
ชายสาม
ยิงสอง
หญิงสองที่ยังนี่
แม่น
โอ
ยิงสองยิงสอ้งก็ได้หนึ่ง
อืม
หลายเคยได้แล้วเราก็ได้เห็นว่าสามคนก็ได้
แม่นบ่
เอาไปเรื่อยๆจี
โอ้
อืมเอาเรื่อยๆได้ได้ได้ลูกเคย
อืม อืมบ่เคยถามเราจักเทื่อ
ผู้หนึ่งก็อยู่บุงวะ
โอ้
ลูก ก็คือเอาผัวอยู่บุงวะ
อืมเจ้าน่ะอยู่ไสซะบ่
น้องผือ
ว่าอยู่บึงหว้านี่
น้องผือ
โอ้เจ้าน่ะอยู่หนองผือ
แม่น
อืมเอาบ่เจ้าไปสู่ไอ้รถได้ซะขี่แต่หนองผือไปบึงหว้า
ขี่น้องผือไปแล้วมาแม่น้
โอ
มันก็บ่ได้
ผู้เช้าได้ไปสู่ไอ้รถ
แม่นมันก็บ่ได้ไกล
อืมอืมมื้อเช้าเราไปสู่กันแล้วย้านเฮาขี้คร้านไปเอาเรา
จะเอาบนทางของเจ้าออกไปเมื่อหน้าใกล้แล้วพุ่นละ
โอ้มันเป็นนายแอนะ
แม่น
โอ
หัก้ หักอยู่บนทางทางบนทางมัน
อืมๆ
ตัวนี้เด้ทางแดงพี่เด้
โอ
บนป่ายางพี่บนเจ้าโค้งนี่
้ อืมๆๆบ่อนโค้ง
บนเจ้าเจ้าโค้งกงยางแล้วก็ขึ้นไปแล้วประตูแดงหั่นก็ลงหน้าโลด
โอ้เจ้านั่นนอนนาหรือนอนเรือน
แม่นนอนอยู่นา
อืม
เจ้าเมื่อนั้นบ่ค่ำนะเมื่อจะไปจอบน้องชาวน้องชาวรถตามวานนี่
เอ้าอยู่บ้านบึงหวะ
บ่อยู่ในเมือง
รถตำ
แม่นรถตามกัน
อื
ยิบสามสิบเข็ม
ม โอ้สิไปเยี่ยม
หลานแน่ หลานคนหนึ่งมาแต่
ตำคือกัน
นำกันแล้วแม่กับลูกเขาไปขี่ซ้อนกันมา
ซ้อนกัน
มาแต่เอาลูกโรงเรียน
ผมมาแต่รับลูกเลยรถใหญ่ตาม
รถจักร
รถจักรตามกันอืม
เขาโทรมาบอกคืนนี่
อืมๆๆเจ้าน่ะปัจจุบันก็อยู่กับหลานสาวอืม
กับน้าเช้าที่ลงมาผ่ามาผ่าตัดยังไม่ได้ผ่าตัด
เอ้าน้าสาวมาแต่ไสอะน่ะ
น้องเมียแหละ
น้องเมีย
แม่
บุญโฮมในเราเนาะ
เอ้า
มาอะไรยังว่าคุ้มกันอยู่เดี๋ยวนี้เมียก็เผาเหล้าอยู่หัน
น้าสาวอายุจักปีแล้วน่ะ
สี่สิบปลาย
สี่สิบปลายแล้วเลาเป็นหยังจึงมาผ่าตัด
เป็นมะเร็งหมดนั่นเนื้องอกมดลูก
เนื้องอกในมดลูก
นี่
เอ้าเราเราแล้วมานอนพักอยู่เรือนเจ้าบัดนี้
อยู่ในเฮือนนั่นแหละของเฮือนอันเดียวกัน
โอ้อยู่เรือนนำกัน
แม่ของเราทอม
โอ้เป็นเป็นทอม
เรา เราบ่ได้เอาผัวเถื่อ
บ่ได้เอาผัวแต่หากก็เลยเป็นเนื้องอกในมดลูก
แม่มาไปเอามาแต่ไทย
โอ้จุเจ้าน่ะไปเอาเรามาแต่ไทย
ให้ร้านนะมาส่ง
ไปเสียมาผ่าตัดบัดนี้
แม่มันมาเขาแล้วเขาบ่อยากผ่าตัดก่อน
เอ้า
เดี๋ยวกินหวานกินยาเบิ่งมันสิได้ได
เอาคันมันเป็นงอกคันบ่ผ่ามันบ่เซาได
นั่นแหละเขาก็ว่าคุ้มอยู่
โอ้ เพิ่นน่ะไปทำงาน
ไปทำงาน ไปติดแผลจิตวิทยา
ไปทำงานแต่โดนบัดเป็นแล้วมาเฮือนบัดนี้
แม่
โอ้
เอามานี่แหละมันมีไผได้แม่เฒ่ากระเทียมมีแต่ช่องทำเท่า
โอ้มีแต่สองเฒ่าซุมเจ้า
แม่
อืม
แต่บ่เบิ่งเลยจักเขาสิเบิ่ง
โอ้เบิ่งหั้นแหละเบิ่งกันโอ้ตอนนั้นเพิ่นไปหาเงินเพิ่นก็ได้ฝากเงินหยังให้ซุมเจ้าใช้อยู่บ่ล่ะ
อยู่ตลอด
ฮะ
อากาศแล้วเป็นแห้งอยู่แล้ว
โอ้ เราเป็นแรงแล้วก็เลยมาบัดนี้
เราเป็นน้า
มาแต่โดนแล้วบ่
นี่หนาวังทิศช่องทิศหนาทิศปลายนี่แหละทิศนึงทิศปลาย
อืม พอเพิ่นกวดอยู่ไทยแหละก็เลยมาบัดนี้
ปวดแล้วตะกี้ว่าจะผ่าตัดอยู่พุ่นจะเป็นได้แล้วว่าจะหอบมาจากมาแล้วเมื่อยเด้
มันแพงแหน่เนาะเราบ่มีเงินเด้อยู่พู้
เฒ่าแก่ก็ว่าสิ จ่ายให้
อ๋ออ้าว
แต่เราบ่อยู่
อ้าว แล้วคือบ่อยู่ผู้เจ้าเฒ่าแก่เพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดให้อยู่
เราบ่อยู่อยู่พุ่นมันไผสิเบิ่งเรา
หมอหั้นแหละคันเพิ่น
มันบ่มีแต่หมอให้อยู่พุ่น
เฒ่าแก่เพิ่น เฮามาอยู่พี่ก็เบิ่งกันแต่ตาซื่ออยู่พุ่นเพิ่นจ่ายให้ก็พออยู่อยู่ได้น้อยรถ
ก็บ่อยากให้เพิ่นก็บ่อยากให้มาหยากยากไม่ได้บ่จักนำเรา
อืม อ้าวบัดนี้
แต่ละมื้อก็เป็นเผากันบ่ได้ออกมานาไปจักแต่ละมื้อเลย
อืม
แต่ละมาแล้วบ่ออกมานา
แล้วรถได้จังเอิ้นบุญโฮมใช่รถ คือว่าเอิ้นบุญโฮม
อันนั้นแหละมีแต่แนวโฮม
โอมแล้วน้องเช้ากับปนุตามวานนี่
อืม โอ้น้องสาวก็รถตำน้องสาวเมียว่าสิผ่าตัด
แม่น น้องเช้าเมียก็สิพาตัดอีก
โอ้ก็เลย
มีแต่แนวโฮมนั่นแหละจังว่าอยู่
อ้อๆ
มาเลยท้องนักร้องฮะเด้
อ้อ <chuckles>
นักร้องถิ่นสวรรค์นะเด้ มันเป็นนักร้องนะ
น้องสาวนะ
แม่
มาลัยทอง
มันให้ท้องมันออกออกแทนออก
เพลงหยังเพิ่นรำน่ะ
ลำตั้งออกตั้งไว้ลำเพลงมันก็ร้อง
โอ
ร้องเบิด้
จักแล้วเด้อบัดนี้
บ่ฮู้ก็บ่ฮู้มันเป็นทหาร
อืม อืมน้องน้องเมียน่ะเอ้ยน้องเจ้า
น้องน้องข่อยเอง
โอ้เอามื้ออื่นเจ้าสิได้มาอยู่บ่ซะ
มาคือเก่าเลยแหละเพราะว่าก็กลาง้คืนนี่คันเมื่อเว้นเนี่ยก็บ่เชื่อก็สิ
โอ สิไปจอบ
ไปจอบเบิ่ง
อืมหั้นสิได้คันบ่ถามแล้วก็บ่ฮู้ได้เนาะ อือๆเอ้าเฮ็ดจั่งใดกัน
ว่าไม่ใช่มันทับถมยังวะ
เบิ่งกันยามเจ็บยามเป็นนี่แหละเนาะ
จองเบิ่งนี่แหละ
อืม
เขาเจ้าโทรบอกคืนนี่แปดโมงเขาโทรมา
โอ้อือๆๆ สิไปเยี่ยมเบิ่งกันบัดนี้
ไปส่องเบิ่งนี่แหละ
อือๆ อืม
เนี่ยแต่แนวแล้วส่องเบิ่งกันนี่แหละ
อืม เบิ่งยามนี่แหละเนาะ
ถามว่า ถามผัวมันว่าเป็นอะไรวะเออยิบสามสิบปลายเข็มบ่
โอ้
ลูกได้จัน
ใครใครอยู่ยังบ่
อยู่อยู่ห้องหมอทหารเขานะ
นั่น โอ้ อือๆๆ อืมอะอะถามไป เว้นกำหนดเพิ่นจักจักโมงแล้วเว้นก็ได้ สี่โมง เว้นหรือค่ำก็แม่นปูนขอบนั่นเบิดพู้นแหล้วเราอะ
ก็สิเมื่อเนาะก็สิมาฮอดนี่ก็บ่ได้ง่าย
แม่น ตกกระเทินได้ก่อยแล้วเนาะ
แนวมันแหละ
อืม ที่แรกคำบ่ถามก็บ่ฮู้แล้ว
พ่อก็ยังอยู่น้ำมันพุ่น
ฮะ
พ่อก็ยังยังอยู่เรา
พ่อเจ้านะ
แม่น
โอ้ ถือว่าเพิ่นก็อายุยัง
นี่
นั่นได้นี่เนาะ
ของเจ้าซ้ำนี่พอจะทำได้ดิ
<laughs>
พ่อเก้าสิบปลายปี
งาน
ก็สิไป โอ้
อันนั้นยังทานอันนั้นทานจิบเข่าปุ๊บอยู่น่ะ
ที่เข้า
ยังเห็นหงเชย
ยังเห็นลงจัด
คันสาธิตข้าวขายอีกบ่ อื
เข้าขายอะไร
ม
หมดเลยให้ปฏิบัติไม่วันรถก็ยังบ่ได้ประตัดนี่นะมันนี่
อืม ฮ่าเด้อ
ธรรมดาได้เนาะ
บ่ธรรมดาเนาะเฮาโลด แย่หูเข็มก็บ่เห็นเลยรถเอ้ย อืม อืม อืมทองใสก็หิ้วปูนเนาะ อืม
โดยสบายดีเด้อแม่สบายดี
โดยโดยสบายดีพี่ลูกเอาป้อนขึ้นไป
แม่
อืมก็บ่เอาเต็มเด้อมันหนักเด้อ
เออพักผ่อนมาเกะกะ
เออ เมื่อยก็พักผ่อน อืมตามไปพี่ทางประตูแล้วก็ได้ ถามเราไป เสือกก็สองเส้น
เจ็ดเจ็ด
เพิ่นนี่เพิ่นนิ่งแต่ตอนนั้นเอาวงกบขึ้นพุ่นตัวนี้
แม่น
นิ่งตามเพียคำบ่นิ่งตามเพียก็ย่านบ่ซื่ออืม อืม อืม แม่ตู้มาพี่ลูกแม่ตู้ มาพี่มาพี่ พี่มา <laughs> แม่ตู้มาเล่นน้ำก่อนโอ้ย่างเฝ้าย่าง อืม
ปั้นออกให้
อืม <laughs> แล้วเราเว้าม่วนคือหยังนี่แม่ตู้ มีหยังไก่เฮ็ดหยัง อืมเกิบก็บ่ถืออีก ขึ้นได้อยู่บ่นี่ มา เอิ้นมาช่องบ่งเฮือนงาม
งามแล้วลูกเอ้ย
งาม
เออ
บ่ติบ่
บ่ตี
ว่าสิเอิ้นมาติช่างนี่
บ่ เฮ็ดอันใดก็อยู่ในนั้นแม่หั่นบ่ได้ติ
บ่ติหยังเลย
เออ
สิเอาห้องไหนบัดนี้
ฮะ
สิเลือกสิอยู่ห้องไหน
อ้าวจักแล้ว อยากให้เจ้าอยู่ห้อง
โอ้ยคานขึ้นเลยว่าตู้นี่ ว้าหูคานขึ้นเลยเหรอเฮ็ด
เฮ็ดเช้า
เฮ็ดผู้สาว
ทากระแป้งน้ำเจ้า
ป้าเฮ็ดผู้สาวแล้วว่ะพุ่นลงไปอยู่ เฮ็ดผู้สาว
เฮ็ดผู้เช้าเฮ็ดน้ำเช้า
อยากได้ผัวได้เฮ็ดผู้สาว
โอ้ยไปยังไงเฮ็ดชื่อได้ลูกเอ้ย ติเลย
เสียวเราพี่น้องเลยใช่ว่าเฮ็ดผู้สาวถ้าชอบแดงบ่
เออไปชอบแดงเลยก็ยากฮะมันสิเฮ็ดชอบแดงเลยสิเอาผัวบ่ได้
อื ม
ปกติได้แน่นอนเลย
บ่ทากันยาเขี้ยวหมากมันแดงมาแห้งเลย
ให้มันแดงกว่านั้นอีก
มันแดงว่าหั่น แล้วก็ตลกเลยแม่ตู้เอ้ย
แม่ มันก็ว่าชอบแดงปานดอกแขก
เขาว่าบ่
อันนี้โอ้เขาว่า
อืม
เอาให้มันได้เนี่ยให้ถ้ามันแดงเขาว่าเจ็บเพียง
อืมงามดิบ่ติบ่มีทางติอืม
ตีเพียงลูกเห็นอะไรอยู่เท่านั้นแม่เห็นปริติยัง
หนาวอยู่บ่นอนคืนนี่
หนาว
บ่ได้ลุกอาบน้ำแต่ตีกลองเด็กบ่
บ่ไปจักแจงซ้ำ
เอ้า
นอนบ่มือ
<laughs> นอนอุ่นบ่จักแจ้งก็เจ้าได้นอนเฮือนนี่เจ้าแฮงบ่จักแจ้งนี่
มัน ไปจักแจงแล้วนี่มันมืดเนาะ
กะไว้โลดเพิ่นสิเฮ็ดให้สามห้องนี่เจ้าเลือกเอาเจ้าสิอยู่ห้องใด
อยู่ใช้ก็อยู่
อยู่ไสก็อยู่
อืม
เอ้า
บ่ติดอกแม่นี่
ยันว่าโอ้ข่อยสิเอาห้องนี้ห้องนี้มีสามห้องนี่มักห้องใดซั่น
หัวปิ้นไปพุ่นแล้วเนาะ
โดยปิ้นไปไสก็ได้เจ้าอยากปิ้นไปไสก็ได้คะแนนจะปิ้นมาทางประตูเพิ่นเฮ็ดให้เฮือนงามใช้หลานนะไผเอาหลานโอ้แม่เพิ่นอาบน้ำให้
มันขี้
<laughs> พูดเดี๋ยวเห็นแม่ตู้ให้แล้วพู
มันจะไป
พูดน่ะติดแม่ตู้นะบุกว่าหลานเพิ่นก็ได้พูดน่ะ
แม่นลูกมันลูกคอยนี่เนาะล่ะ
<laughs> บ่แม่นลูกมันละลูกข่อยบ่เลยล่ะเจ้าติดแม่ตู้บ่ลูกบ่แม่ตู้ชอบแดงเฮ็ดผู้เช้าล่ะวะ <laughs> แล้วเว้า
ให้ผู้เช้าเนาะล่ะ
แซวเรายังบ่ย่างอยู่หลานก็ได้ซ้ำสิอุ้มแม่ตู้
ทุกว่าเกิดน้ำลังหันย่างเลยนี่อันนี้ยังไม่ได้ย่าง
พุ่นจะเราอยากย่างก็ได้เฮียนจับย่างเด้อฝนเราขนองเราอ่อนเราน้อยโพดสองคนนั้นน้อยใช่บ่แต่ยังน้อย
บ่
โอ
ประมาณ
้
เจ็ดแปดเดือนย่างได้แล้ว
อันนี้น้อยแนวไผฉะอันนี้น้อยแนวแม่มัน
น้อยแม่น้อยพ่อ
อืมโห
พ่อเป็นคนน้อย
แม่เฒ่าอุ้มดุหลายลานจนขี้คร้านย่างพุ่นพุ่นเออบ่ได้บ่ได้อีหล่านั่งขี้ดินนี่เปื้อนนี่
ไม่เท่ากัน
อยากไปเล่น
มาให้อุ้มเลยมาให้อันนั้นเลยนั่งใช้กันลงเลยเลย
อืม อืม
ไปเล่นพูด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 
ไปดินขยมเลย
อืมอืมไปไป
เยอะนะ
ไปเลยน้ำก้นหลานอีกถือเนี่ยเกิบนะเหยียบเล็กตะปูได้ <laughs> มาหน่อยก็ผู้ท้องเบ่งนุ่งดังเออเออพักเอ้ยขอหยอกเว้าใหญ่กันไปพี่น้องอย่าถืออย่าสากันเด้อนะหยอกกันไปน้ำเว้ากันไปน้ำอืมอ่ะไวได้ที่สุดเลยทางภาษาก็ได้ขันห้องแล้วก็ถือว่าอันคันได้ขันห้องก็ถือว่าไวมันมีหลายฝาเนาะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งบล็อกก่อนอ่าบล็อกนี่ก็คันบ่พอก็สิประมาณอ่าเท่าใดให้ทางผู้สร้างเพิ่นขันห้องเบิ่งก่อนก่อเบิ่งอีกมื้ออื่นอ่าก่อเบิ่งอีกมื้ออื่นคือดอกอืม แม่นไผเสียงแว่วๆมาเสียงนกแก้วมาทางใด มาทางใด มาทางใด โอ้ ยัง ยังยังทุกข์อยู่ <laughs> ฮะ บ่ ให้เฝ้านะ ให้เฝ้านะ เลย <laughs> ยังว่าสิยิ้มไปเป้ยอย่าเว้าหยังจะเว้าหยัง
โอ้เขาว่าเราเราอยากเจ้าซื้อ
แล้วถามข้อยแล้วว่ามีแล้วบ่ผัวข้อยว่ายัง ยังทุกข์อยู่ข้อยว่า
ทุกอยู่ เอ้าคันทุกอยู่บ่ได้ผัวบ่
เอ้ามันบ่มี
บ่มี
แล้วถามว่าผัวข้อยมีบ่แล้วว่า เราไปถามว่ามีผัวแล้วบ่ แล้วถามว่าผัวมีแล้วบ่ยังข้อยว่า
ยังทุกข์อยู่
ยังหาอยู่ยังหาเงินหาคำ
เราเราประจำการอยู่แหละ
<laughs> เราประจำการ
ประจำการอยู่นะ
เอาเฟืองไว้ ตอนนี้กำลังเอาเฟืองขึ้นห้านตอนนี้ อืม ฮู้ข้อยถือกินนั่น
เป็นคาเด็กบ่
อันนี้เลย มันมันจั่งใดบุ
คิว
ก็แซวกันไปเนาะว่าสิเนาะอ่า
บ่หยอกบ่ได้หัว
แม่น และหักเผลอแป๊บเดียวผู้สุดเลย
เราก็เด้งเนาะ
โอ้
มันก็ใกล้อยู่แล้ววะ
โอ้เสียบแล้วโห เสียบไว้ จะเพิ่นไว้เทคานแล้วนี่เผลอๆสิเทมานี่อีกซ้ำบ่จัก ไปตู้หลานเราไปเลย แซวเราแล้วว่าถ้าเฮ็ดผู้สาวกันล่ะเพิ่นสิเอาผัวบ่บ่แล้วล่ะว่าถ้าเฮ็ดผู้สาวซื่อๆแล้วล่ะว่า <laughs> เฮ็ดจบแดงว่าสิ เฮ็ดจบแดงซื่อๆล่ะว่า <laughs> แซวเรา
มีพ่อเฒ่าที่ว่า น้อง เพิ่นเพิ่นมักแม่ตู้นี่
ไม่เท่าอันไหน
<laughs> พ่อเฒ่านี่พ่อเฒ่าตัวที่ว่าเพื่อนน้องเพิ่นปะเมียเพิ่นเด้
ว่าเมียเหิงบ่ได้
ปะแต่โดนแล้ว <laughs> มามักไม่เฒ่านี่
โอ้แล้วเพิ่นมักไม่เท่าโต ลืม ไม่เท่าบ่มักมันบ่
บ่แต่ว่าบ่ข้อยอยู่สนุกแล้วเจ้ายังหาความสุขมาให้ข้อยอีกบ่หรือบ่
<laughs> ไม่เท่าเว้านะโอ้เรามาบอกว่ามักไม่ตู้
โดย บ่บ่บ่
มาบอกเหิงบ่ได้นะ
บอก เฮิงเฮิงเฮิงแล้วข้อยก็ว่าว่า พ่อโตอันนั้นที่มาเอาอันนั้นแม่น้ำฝนบ่ เขาว่ามักแล้วถ้าเราเอา
<laughs> ไม่ตู้เราว่าข่อยสบายเลยติแต่สิหาก็
แม่ตู้ว่าข้อยสบายแล้วให้ข้อยหาความสุขให้ข้อยบ่ได้หรอวะ
<laughs>
เจ้าอยากเอามาอันล้านบาทก็ค่อยบ่เอาแล้ววะ
<laughs>
ไม่ตู้
โอ้แม่ตู้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะเออ
ว่าอยากได้เจ้าหั่นเหรอ
เออข่อยสบายเลยติล่ะว่าเนาะ
โดยไปสบายแล้วเหรอวะ
เพราะจังพาจบแดงแป่งแข่ง
เออ <laughs>
อยู่นำอยู่นำลูกน้ำล้านก็ได้กินแล้วเหรอวะ
เออ
เดี๋ยวเอาอยู่รอต่อมาต่อนักทนายคือคุณนั่น
ฮะ
เราว่าเอาอยู่แต่ว่าหน้าเราคือกันกับหน้าประตูที่ว่าเสียไป
โอ้
มันก็บ่คือนะ
เราไงเราเลือกคนเก่า
มันคือ
โอ้
ก็ได้เนาะ
มันคือเนาะ
เราว่าเอาอยู่คันคือผัวเก่าเรา
ให้ แม่น แม่น
โอ
ให้คือ้แบบนั้น
จังสิเอา
โดยนิสัยก็ให้เป็นแบบนั้นให้ถ้าถ้าลีลายังยังแบบแบบยังแบบยังก็ให้แบบแบบนั้น
โอ้ อืมมันก็มีแต่ผู้
ว่ายอมแน่แล้ววะเนาะ
<laughs> โอ้แม่ตู้ก็ได้เออแม่นความเลาแหละเราอยู่ผู้เดียวสำบายเนาะเออมาเว้าหยอกเราเราก็บ่เอาทั้งมวลแหล้วเราก็ได้เออบ่ติเลาเด้ออืม <laughs> คักๆพ่อตู้ก็ได้เนาะไปลงมาพี่ฝนนะเอ้ยเนาะหดแล้วบ่ผักมื้อนี้หึหดแล้วผักน่ะ
ยังอยู่
โอ้คักแล้วแม่ตู้เราเว้านี่ตลกอีกว้ายล่ะว่ะเพิ่นเห็นผู้สาวก็ใช่ค่อยเอาผัวบ่ล่ะแซวเราเด้ว่าเห็นผู้สาวสิเอาผัวบ่บ่ล่ะว่ะ <laughs> หัวเอ๊ะๆๆไปละ
โดย
เออเราอารมณ์ดีเด้ถามเราว่างามบ่งามล่ะว่ะเอาห้องใดห้องบ่จักล่ะว่ะ <laughs> เออดีแล้วที่เจ้าเลือกอันอยู่ทางพี่ให้แม่ตู้อยู่พุ่นถูกแล้วผู้ใหญ่ก็ให้อยู่เหนืออ่าลูกก็นอนอยู่ทางใต้อ่าทางน้องน้ำฝนเลือกอีกบ่โดนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดห้องมาล้ำเบิ่งไกลๆก็งามเนาะฝนเนาะ
โดย โดย
เออฮ่าบุญวาสนาหลายเดะผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเรือนให้นี่อีหล่าเอ้ย
โดย
ยากใดเพื่อคนสิอ่าผู้ใหญ่เฮ็ดเรือนให้อืมบุญมาฮอดยอดมาถึงพุ่นน่ะสิแหละเพิ่นก็เฮ็ดให้เราไวเติบพู้นมันก่อล่ะขึ้นมื้ออื่นเพิ่นก็เทคานได้นี่เนาะอืมอ่าซะจั่งใดคลิปนี้เบรกก่อนพี่น้องเดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปหน้าเนาะฝนเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายด
อ่าเก็บแล้วบ่หม้อแหกแตกกระโพะไก่มันขึ้นง่อยลูกเอ้ยตกแตกได้อ่าอ่าวันนี้ก็มีความเว้าหยอกเว้าใหญ่กันแหน่พี่น้องเอ้ยจักเล็กจักน้อยอืมประมาณนี้แหละทางประตูเราผู้ทางไอ้สร้างรถเฮาก็เอ่อก็ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ามาลำเบิ่งทางพี่นำคุยกันเว้าหยอกเว้าใหญ่กันไปถามพ่อตู้แหน่ทางครอบครัวพ่อตู้แหน่อ่าก็ประมาณนี้แหละอืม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 
ี
อ่ะ อ่ะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่เด้อสุขภาพเข้มแข็งใกล้ปีใหม่แล้ว อ่า มีแต่เฮงๆปังๆร่ำรวยเบิดสุขุสุคนมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางสกุลนำแน่ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามให้กำลังใจคือเก่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเด้อเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสำบายดี